สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูแวมนะคะเอ่อนางสาวพนัญญาทองโตค่ะ ครูกศนตำบลไผ่ใหญ่นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเค้กกระชายกันค่ะ โดยท่านวิทยากรมากความรู้จากหนองไทรขาวนะคะ ขอเชิญวิทยากรค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะ
นางสาวนวลกัญจพรนะคะ เครือขอน เป็นวิทยากรที่มาให้ความรู้เรื่องเค้กกระชาย เราวันนี้เราจะทำเค้กแบบนึ่งที่ใครก็สามารถทำได้นะคะ ต่อมาเราเราจะมาดูที่ส่วนผสมนะคะ
นี้มีส่วนผสมอะไรบ้างคะพี่ตุ๊ก
มีนะคะ เราใช้แป้งสาลี วันนี้ใช้แป้งสาลีตาบัวแดงนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลทราย กะทินะคะ ไข่
กะทินี่ใช้เป็นกะทิกล่องก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ไข่ไก่เบอร์สอง น้ำมะนาวนะคะ กระชายหัวใจหลักของเรานะคะ แล้วก็ ผงฟูนะคะ เบกกิ้งโซดานะคะ ขมิ้นชันนะคะ แล้วก็น้ำเปล่า จะเห็นได้ว่าส่วนผสมเป็นสิ่งที่เราหากินได้ง่ายๆนะคะ วันนี้เราจะทำเค้กแบบนึ่ง เราจะไม่ใช้เตาอบ เป็นที่เค้กที่ใครก็ทำได้นะคะ เริ่มแรกเราต้องเอาแป้งมาร่อนก่อนนะคะ โอเค ครูแบมช่วยด้วยนะคะ
ได้ค่ะร่อนแป้งค่ะ
นะคะ ร่อนแป้ง
ส่วนผสมเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ในคลิปนะคะ
ฟูจะทำให้เค้กของเราไม่หนึบนะคะ ค่ะ เรียบร้อยนะคะ
จากนั้นใส่อะไรต่อคะ
ค่ะ เราพักไว้ก่อน
อ๋อพักไว้ก่อน พักแป้งไว้ก่อนค่ะ
พักแป้งไว้ก่อนนะคะ เราจะมาทำน้ำกระชาย กระชายนะคะ เราจะปั่น แล้วเราก็จะกรองเอาแต่น้ำออกมา ค่ะ ต่อไปนะขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำน้ำกระชายนะคะ เราใช้น้ำ อ่า น้ำนะคะ ปั่นจากกระชาย
เดี๋ยวเราก็จะปั่นกระชายนะคะ แล้วก็จะนำน้ำมันมาเป็นส่วนผสม
นะคะ
บอกให้นั่งลง
เราก็จะเอาที่กรองมากรอง
ไปเลย
จะเป็นตอนนี้แหละ
ไปนู่นเลย นี่เลย
ต่อก่อน เดี๋ยวตอนขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาผสม ของเหลว อันนี้อันไหนที่เป็นผง เราไปผสมในส่วนที่เป็นผงได้เลยนะคะ ก็คือตัวนี้ มันแป้งมันแป้งอันเดียวกัน ผสมพร้อมกันได้เลยนะคะอันนี้เราจะมาใจส่วนผสมของน้ำแอร์แล้วก็เอากะทินะคะ ใส่กับน้ำมะนาวไว้นะคะ น้ำมะนาวสองช้อนชานะคะ สูตรนี้เราจะไม่ใช้ ยีสต์นะคะ ปึ๊บ นี่เราแยกไว้นะคะ คราวนี้เราจะมาเริ่มในการตีแป้ง เราเริ่มจากไข่ไก่ นะคะ ปึ๊บ ตีไข่ให้ แตกนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย ตีให้จนน้ำตาลทรายละลายนะคะ ตรงน้อง นะคะ ก็คือกระชาย
น้ำกระชายค่ะ ตามด้วยกะทิและมะนาว
นะคะ คนให้เข้ากันอย่างเบามือนะคะ ที่น้ำเราหายไปไหนเนี่ย อ่ะสีมาละ เริ่มสวยละ นะคะ คราวนี้เราก็จะใส่แป้งของเราลงไป ค่อยๆตะล่อมนะคะ ตะล่อมแรงแล้วเนื้อมันจะแน่น ค่อยๆตะล่อมแป้งให้เข้ากัน
สิ
ก็ไม่ดับไง
เพราะว่านั้นพักแป้งไว้ สี่สิบห้า นาทีนะคะ
สี่สิบห้านาทีถึงหนึ่งชั่วโมงได้